สวยจริงนะน้องสาว ผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มใบ
พี่เปิ้ลวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
เรามาอยู่ที่ ศูนย์วิสาหกิจชุมชนนะคะ ของชาวบ้านกัดหลวงค่ะ เขามีงานกันพอดีเลย เดี๋ยวเราไปดูในงานกันเลยค่ะ
เดี๋ยวทีมงานของเรานะครับ วันนี้เรามากันครบเซตเลยนะครับ จะพาไปดูนะครับว่าการปลูกผักไฮโดรนะครับ แบบวิถีชาวบ้านของที่นี่นะครับเขาทำกันยังไงเพื่อเป็นความรู้สำหรับ พวกเราทุกคนนะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแก้วกล้านะครับ
ชุมชน
ใช่ครับ
ครับผมก็
วันนี้อยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแก้วกล้านะครับ
วันนี้ก็
วันนี้ทีมงานอึ้งง่วนไต่นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ
มาเปิดงานด้วย
ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ มีกิจกรรมนะครับ เปิดงานนะครับ เพื่อต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แก้วกล้านี่มาอยู่กับคุณ
แก้วกล้า
สวัสดีค่ะ พี่วิมลค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแก้วกล้าอยู่ตรงนี้ค่ะทั่วไป
ทีม คือวันนี้ก็คือโชคดีมีการเปิดงานพอดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ใครมาครับวันนี้
เป็น รองคณะรัฐมนตรีแต่ว่าเป็นตัวแทนนะคะ
อ๋อเป็นตัวแทน
อ๋อตัวแทน
เดี๋ยวอยากชมแล้ว
ใช่
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างนะพี่น้อยเนาะ
ครับ ใช่เดี๋ยวเราตามกันไปดู
ก็เชิญค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ก็เดี๋ยวให้พี่พาชมใน
เดี๋ยวให้คุณพี่พาชมดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผักไฮโดรโปนิกตอนนี้คือลม
ครับผม
โรงเรือนพังแล้วค่ะ
พายุ
เพราะว่าพอดีค่ะ
โรงเรือนพัง
แล้วก็ยังเหลือบางส่วน
เหลือแค่ตัวอย่าง
ยังเหลือ
ที่จะพอสาธิตให้เราได้ดูได้
ร่องรอย ยังมีอยู่ไหม
ได้ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ
มีอยู่
โอเคครับตามมาเลยฮะ
นะ
ไฮโดรโปนิกก็ที่ปลูกด้วย
โอ้
คือใช้น้ำ
อ๋อใช่น้ำ
แบบนี้
ค่ะ ก็คือเป็นก้อนกล้าเล็กๆอ่ะแบบนั้นอ่ะ เราก็เอามาปักดำ
ครับ
อันนี้มันอยู่ในฟองอยู่ในอะไรคะ
ในโฟมอ๋อใ
อ๋อ
ค่ะ
นถ้วย
ในถ้วย
ในถ้วย
ครับผม
อันนี้พอ
ปลูกแบบใช้น้ำ
ใช้น้ำ
1 เดือนเราก็สามารถตัดขายให้ลูกค้าได้
หาได้อ๋อ
แล้วก็มีต้นหอม
ครับ
ต้นหอมผักชีอะไรมีหมดเลยผักสลัดนะครับ
ค่ะมีหมดเลย
ครับ
พอดีเดี๋ยวถึงจะมีการปรับปรุงใหม่
ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของการสาธิตเล็กๆน้อยๆที่จะได้ดูเป็นตัวอย่างแบบอย่าง
ทำใหม่ ค่ะ
ซึ่งสามารถเอาเป็นตัวอย่างได้
ใช่
ก็เมื่อ2-3 วันนี้พายุเข้าไง
พายุเข้า
ครับอ๋อ
พายุเข้าเพชรบุรี
ครับ
หมดเลย
ลงเรือนพับหมดเลย
ครับ
โรงเรือนพับหมดเลย
ครับก็กระทบกันหมดในช่วงนั้นก็
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูการผสมดินปรุงดินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือดินที่ปรุงเนี่ยก็คือเอามาทำในส่วนของ
ว่าเราใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
แปลงผักอินทรีย์ซึ่งเป็นดินที่ปลอดสารพิษ
ใช่ ค่ะ
แต่อันนั้นก็คือเป็นจุลินทรีย์แล้วก็เป็นดิน
ค่ะเป็นกระบวนการที่เราผสมมาแล้วเสร็จแล้วก็เอาขึ้นแปลงแบบนี้ค่ะ
กระบวนการ
โอ
ครับอ๋อ
้
ปุ๋ยคอกเราก็ได้จากการเลี้ยงสัตว์ของเราเอง
อ่า
น่า
อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนั้น
ไปเดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
นี่
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ก็เป็นในส่วนของวัสดุที่เราจะเตรียม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ผสมดินปลูกค่ะ
ผสมดินปลูก
อันนี้ดินปลูกของเราก็จะมี
คือเราก็จะใช้หน้าดิน
นี่
หน้าดินนะครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็
หน้าดิน
หน้าดินหนึ่งส่วน
ปุ๋ยมะพร้าวส่วนหนึ่ง
ปุ๋ยมะพร้าวส่วนหนึ่ง
ขุยมะพร้าว
ก็จะมีเปลือกมะพร้าว
เปลือกมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ
แล้วก็มีแกลบค่ะ
แล้วก็มีแกลบ
นี่
แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
มีปุ๋ยคอก
ก็คือทุกอย่างสัดส่วนเท่ากัน
ปุ๋ยคอก
1 1 1 1
สัดส่วน1 ต่อ 1 ปุ๋ยคอก 1 ขุยมะพร้าว1หน้าดิน1นะครับตัวนี้
เสร็จแล้วก็ไปขึ้นแปลงที่
นี่กำลัง
ตัวอย่างครับ
เนี่ยพอได้แบบนี้แล้วเราก็ นำขึ้น ใส่ล้อยางใส่แปลงแล้วก็เอาต้นกล้าไปดำ
ครับ
ใส่ภาชนะ
อ๋อ
ต้องมีส่วนกากน้ำตาลด้วยค่ะ
ครับ
แล้วเอาไปทำอะไรอะคะ
ทำปุ๋ยน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเวลาเราจะทำน้ำหมักปลา
อ๋อ
ครับ
เราก็ต้องใช้กากน้ำตาลเป็นตัวย่อยค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
หรือว่าฮอร์โมนผลไม้มันก็ต้องมีส่วนนี้ผสมด้วยกากน้ำตาลแล้วก็ปุ๋ยที่เหลือจากเศษอาหารในครัวเรือนเราก็เอามาหมักแล้วก็ใช้กากน้ำตาลเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ช่วยย่อยเหมือนกัน
อ๋อ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ให้ทั้งการเรียนรู้แล้วก็การส่งมอบความรู้ส่งต่อให้กับ
พัฒนามาเรื่อยๆ ค่ะคนที่มาศึกษาดูงานค่ะแล้วก็ชุมชนข้างเคียง
คนในชุมชน ครับ ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ด้วยผมเห็นแวบๆตรงนู้น
มีค่ะไปด้านผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูผลิตภัณฑ์กันครับ
ค่ะ
ครับ
แปรรูปของกลุ่ม
ไป
อันนี้เราก็มาดูนะครับว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับของ
ครับ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับของวิสาหกิจชุมชน
พอเราเลี้ยงเป็ดเสร็จ
แก้วกล้ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็น
ในส่วนท้องถิ่นที่เดินทางเข้ามานะครับจับจองที่นั่งด้านนี้ฝั่งนี้เลยนะครับผมจะเป็นชุดสีเหลือง
ผู้ที่ใช้รถอีซูจริงแล้วก็เป็นผู้นำ
นะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ชุมชน แล้วก็ผู้แนะนำอบตของเรานะคะ
ส่วนด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเป็นทีมงานของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับคณะทำงานที่เดินทางร่วมกันจะเป็น
อันนี้เป็นท่านนายก อบตของกัดหลวงค่ะ
ทรง
ขอบคุณมากท่านมากเลยนะครับ
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะชาวตำบลกัดหลวงนะครับผมอำเภอท่ายางนะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะพี่เอกลินผู้ใหญ่บ้านหมู่8ครับตำบล กัดหลวงแล้วก็ขอบคุณนะพี่พิษณุอภัยนอกนะครับผมก็เป็นผู้แนะนำอีกหนึ่งคนนะครับผมที่แนะนำลูกค้ามาซื้อรถกับisuzuอึ้งคนไต่นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะฮะต้องขอขอบคุณนะคุณกำนันสมเกียรติครับกำนันโต้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผู้แนะนำนะครับผมและขาดไม่ได้อีกฮะนี่ครับผมพี่วิมลนะครับผมคอยดูแล ประธานดูแลพื้นที่ที่นี่อยู่นะครับผมนะฮะisuzuอึ้งไต่ฮะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆฮะมามอบให้กับ ท่านผู้นำนะครับผมนะฮะ อันนี้ครับ ผม อันนี้ ผู้ใหญ่ปานนะครับผม Isuzu UNT คู่สีเกษตรกร
เย้
อายมา